สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบุรีนะครับ วันนี้พานักศึกษามาสัมมนาที่หาดเจ้าสำราญนะครับ เราพักกันอยู่ที่อาคารบ้านสัมมนานะครับ สภาคริสตจักรประเทศไทยในประเทศไทยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับ มีรถบัสด้วยนะครับ มีรถบัสมาทัศนศึกษาเหมือนกันนะครับ ที่นี่ดีมากเลยนะครับ พี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ เขาให้ล้างรถได้ด้วยนะครับ นี่เขาให้ล้างรถได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเช็ดก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเช็ดกระจกก่อน วันนี้มันมาเปียกฝนตลอดทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราเช็ดกระจกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่ำๆเราค่อยล้างนะ พี่เขาเอาสายยางมาให้ด้วยนะน่ารักมากเลยอะนะครับนี่พี่เขาสายยางมาให้ด้วยเห็นไหมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหิ้วน้ำล้างเอานะครับ ไม่นี่หรอกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอค่ำๆนิดนึงนะครับแล้วเราค่อยล้างกันครับตอนนี้ก็เช็ดกระจกไว้ก่อนนะครับเช็ดกระจกไว้ก่อนนะครับ แต่เขาว่าพรุ่งนี้ฝนก็น่าจะตกแต่ว่าก็ไม่เป็นไร ตกก็ล้างนะครับ นี่ที่เราใช้เช็ดกระจกก็คือคาโก้นะครับคาโก้นี่ผสมน้ำนะครับนี่คาโก้ผสมน้ำนะครับ สูตรนี้ใช้มาน่าจะ20 ปีแล้ว <laughs> ตั้งแต่ยังไม่ขับรถก็โอ้โหร่วมๆเกือบๆน่าจะมีเกือบ30 ปีนะถ้านับตั้งแต่ไม่ขับยังเป็นเด็กเด็กเด็กรถอะนะครับนี่ลุยฝนมาเลอะตลอดทางเลยนะครับ เดี๋ยวค่ำๆค่อยล้างกันเกรงใจเขานะครับ เดี๋ยวเราเช็ดกระจกก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเช็ดกลางคืนน่ะกระจกถ้าเช็ดกลางคืนมันจะมองไม่เห็นคราบที่เราเช็ดไปนะครับแต่ถ้าเช็ดให้มีแสงเนี่ยเราจะพอมองเห็นคราบนะครับนี่วันนี้พาพี่แมนมาเพชรบุรีนะครับ หาดเจ้าสำราญนะครับ แต่น้องเนียยังไม่ได้ออกงานเลยนะครับเพิ่งได้ป้ายทะเบียนมา เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ เปลี่ยนยางทำแอร์อีกหน่อยนึงก็น่าจะรับงานได้แล้วนะครับ หรือท่านใดสนใจที่จะซื้อคันสแกนเนียก็ขายนะครับ แต่คันนี้จะเก็บไว้นะครับคันนี้จะเก็บไว้ นะครับคันนี้ไม่ขายนะครับ จะเก็บคันนี้ไว้เพราะผมชอบ ที่มันยาวนะครับหน้ามันยาวชอบมากเลย แล้วก็ที่นั่งคนขับมันจะ เตี้ยๆนะครับเนี่ยมันจะต่ำๆอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยมันจะต่ำๆแบบเนี้ยนะชอบมากมากเลย นี่ผมซื้อมาใส่ใหม่นะครับเป็นเบาะ น่าจะเด็กก้านะครับ ปรับลมได้ด้วยนะครับ ปรับลมยังไงวะ จำไม่ได้ อ๋อนี่ นี่ปรับระดับลม นะครับ ปึ๊บเห็นไหม ปึ๊บ นี่ ปรับระดับความสูงได้นะครับ เป็นเบาะลมนะ ฟืบนี่นะครับ นุ่มดีนะนั่งนุ่มดีนะครับท่านใด มองหามาใส่รถบัสผมว่าโอเคนะ แต่เสียนิดนึง ผมว่าหัวนี่มันสูงไป นะครับนักพิงมันสูงไป นะครับมันก็เลยแลดูไม่เตี้ยเนี่ยมันสูง มันน่าจะประมาณนี้ผมว่ามันโอเค แต่นี่มันสูงยาวไปนู่นเลย นะครับมันแลดูแบบ ยังไงไม่รู้ นะครับแต่อย่างอื่นโอเคนะ เนี่ย นี่พับ อันนี้พับได้นะครับ เท้าแขนแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับ ปรับระดับนี่ให้มันเตี้ย ได้นะครับให้มันสูง ได้นี่ ตามสรีระของเรา นะครับนี่นะครับปรับได้ นะครับ ก็ดีนะ นี่ปล่อยลม เห็นไหมเตี้ยเลย นี่ชอบเลยชอบที่มันเตี้ยๆอย่างนี้แหละชอบมาก นะครับ คันนี้เป็นแมนนะครับเป็น MAN เดี๋ยวจะดราม่ากันอีก MAN นะครับบ้านเราเรียกแมนนะครับจริงๆเขาชื่อ MAN นะครับ เป็นแมนเกียร์ เกียร์2ห้องนะครับเกียร์2ห้อง ก็ เกียร์ก็จะ1 1กับ5อยู่ด้วยกันนะครับ2กับ6 3กับ7 4กับ8นี่จะอยู่ด้วยกันนะครับวิธีเข้า เกียร์ก็เข้า2ปั๊บ แล้วก็เข้า4เลยเกียร์3ไม่เข้านะครับ เกียร์3ไม่เข้าเพราะว่ามันรอบมันชิดไป นะครับก็ข้ามมาเข้า4เสร็จปั๊บก็ ผลักมาทางนี้ปึ๊กหนึ่ง ก็เข้า ผลักมาอีกล็อกหนึ่งปุ๊บ ก็ลงเกียร์1จะกลายเป็นเกียร์5 6 7 8นะครับเขาเรียกเกียร์2ห้องนะครับ นี่ตรงนี้ยังมีคลัตช์นะครับถ้าหลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นออโต้แล้ว นะครับ MAN นะครับ ปึ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เราทำความสะอาดข้างในไปแล้ว เนาะ เราทำความสะอาดข้างในไปแล้วพอมาถึงปั๊บเราก็รีบ ทำความสะอาดด้านในเลยเพราะว่า แอร์ยังเย็นอยู่นะครับแอร์ยังเย็นอยู่พวกเราก็ รีบทำนะครับรีบทำให้เสร็จก่อน ทำข้างในตอนที่แอร์ยังเย็นเนี่ยมันจะสบายนะครับ จะไม่ร้อน ข้างในก็ กวาดพื้นเก็บผ้าม่านเก็บขยะเสร็จเรียบร้อย กวาดพื้นถูพื้นเก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็มาทำข้างนอกนะครับ ก็ไล่เช็ดกระจกไปก่อน เสร็จแล้วค่อยมาล้างสีล้างล้อ นะครับเป็นรายการสุดท้าย เพราะว่าเกรงใจทาง รีสอร์ทเขานะครับ เพราะเราล้างรถบัสคันใหญ่มัน จะแลดูเอิกกระเลิกไปเนาะเราก็ล้างกลางคืนดีกว่า นะครับแอบแอบเอานะครับถึงเขาจะให้ล้างเต็มที่ก็เถอะนะครับนี่เอาสายยางมาให้ด้วยนะครับจริงๆอยากจะถอยออกไปตรงนี้ ไปแอบตรงนี้นะครับแต่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีรถนี่รถส่งอาหาร เขาเข้ามานะครับก็เลยต้องจอดตรงนี้ นะครับรีสอร์ทก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากก็ น่าจะรับทัวร์ได้ประมาณสัก200คนน่าจะได้นะ ไม้นี่เราก็ DIY นะครับใช้สแตนเลส นะครับสแตนเลสทำเอาทำเองด้วย นะครับแต่เนี่ยยาวไปหน่อยนะครับเวลาสไลด์ลงมา มันชนพื้นนะครับ ถ้าท่านใดจะทำเนี่ยเอา2เมตร 2 เมตร 80พอนะครับอันนี้มัน3เมตรนะครับตัด2 เมตร 80พอนะครับ3 เมตรยาวไป เอา2 เมตร 80พอ แต่ว่าจะไปตัดอยู่เนี่ย แล้วก็ลูกค้าเปิดห้องให้นอนด้วยนะ ดีด้วยนะห้องนะ โอ้น่ารักมากๆเลยขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ เปิดห้องให้กับพวกเรานะครับนี่เราก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็ เดินทางอย่างปลอดภัยเนี่ยพรุ่งนี้ก็วิ่งใน นี้อีกวันหนึ่งนะครับวิ่งใกล้ๆไม่ไกลมากนะครับพานักศึกษาไป สัมมนา แถวนี้แหละไม่ไกลนะครับแล้วนี่เราอยู่หาดเจ้าสำราญ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องนะครับห้องที่ลูกค้าเปิดให้นะครับ จริงๆก็ถ้าเขาไม่เปิดให้เราก็สามารถนอนในรถได้นะครับนอนในรถได้แต่จริงๆเปิดให้ก็ดีนะครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเขาไม่เปิดให้ผมก็จะเปิดเอง นะครับเพราะว่า ผม save ตัวเองดีกว่า นะครับ save ให้ตัวเองพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็ลูกค้าก็ต้อง ยังไงลูกค้าก็ต้องปลอดภัย นะครับถ้าเขาไม่เปิดผมก็เปิดนะครับแต่ถ้าลูกค้าเปิดให้ก็ขอบคุณมากๆเลย นะครับที่เขาเล็งเห็น ความปลอดภัยนะครับเขาก็ต้องการให้คนขับ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ นี่เขาก็เป็นห่วง น้องๆนักศึกษานะครับ แต่จริงๆเราก็ต้อง safety ตัวเองเราด้วยนะครับ นี่ กี่เรา ทำข้างในเสร็จแล้วเรานั่งพัก2 ชั่วโมงได้แล้วแล้วก็กลับมาเช็ด กระจกข้างนอกนะครับ กี่เราพักผ่อนไป2 ชั่วโมงแล้ว ข้างในทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนเราก็จะเอาสายยางล้างรถกัน แต่น่าจะเปิดใส่ถังดีกว่านะครับ ไม่น่าจะเอาสายยางล้างซะทีเดียว นะครับ อันนี้เราอยู่ที่หาดเจ้าสำราญนะครับ หาดเจ้าสำราญ เจ้าสำราญที่เพชรบุรี นี่ห้องพักเราครับ ต้องหนึ่ง นี่ลูกค้าใจดีเปิดห้องให้เราด้วยเดี๋ยวพาชมในห้อง
ความอุดมสมบูรณ์
แฟบ
ความสำเร็จ ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์นะครับพูด
แอร์ไม่เย็นวะ
ฮะ
ง่ายๆใส่เครื่องประดับปลายดอกพิกุลเนี่ยนอกจากว่าจะแบบดูแบบราศีดีบารมีเกิดแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับ
มันไม่เย็นเลยวะ เย็นไหม
นี่
ว่ามีความมงคล
ที่นอน
ให้กับผู้สวมใส่ตามความเชื่อ
2 ที่ มีโซฟาด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องประดับเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องประดับสีทองแบบโบราณเนี่ยก็จะมีดอกพิกุลเนี่ยเป็นองค์ประกอบ
แอร์เย็นเปล่าดูดิ
เย็นอยู่
นะครับในการสร้างสรรค์ชิ้นงานแต่ละ
เดี๋ยวก็เย็น ติดทะเลด้วยนะ
นะครับมีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วการเชื่อมดอกพิกุลแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ย
เฮ้ยเอาไปปิดรถก่อน ล็อกเก๊ก่อนเก๊ไม่ได้ล็อกไป
ต้องพิถีพิถัน
แค่ไหน
ต้องพิถีพิถันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะได้งานสวยงามแบบนี้มาได้ทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือได้ทั้งแหวนต่างหูแล้วก็สร้อยคอพร้อมจี้แบบนี้
เก๊เก็บของไงยังไม่ได้ปิด เดี๋ยวน้ำเข้า
คือต้องใช้เวลา
เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันแล้ว
นะครับและที่สำคัญวันนี้
จะได้นอน เพราะวันนี้ตื่นตี 4
แม่ๆทุกท่านน้องๆพี่ๆป้าๆน้าๆ
นี่ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยมืดเลย นะครับ เป็นไงเงาแวบ เงาแวบเลย ใช้สายยางเลยครับ นี่ล้อยังไม่ได้เช็ด ล้างแล้วนะแต่ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ลงแว็กนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราล้างไว้ก่อนนะครับ สะอาดเอี่ยมเลย เงาแวบเลย สบายเลยได้สายยางครับ พรุ่งนี้ มีโปรแกรมพา น้องๆนักศึกษาออก ตั้งแต่ตี 4เลยนะครับไปดูทะเลแหวก นะครับ ก็ ต้องตื่นตี 4นะครับ ไม่สิตี 4ออกก็ต้องน่าจะประมาณตี 3:30น้องๆจะไปดูทะเลแหวกนะครับ ลงเรือ ไปดูทะเลแหวกประมาณตี 5อ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตอาบน้ำนอนก่อนละกันแล้วก็ จะมาอัปเดตให้ชมใหม่ นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย